สวัสดีครับเพื่อนครูผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามทุกท่านครับ รายการคุยข่าวครูยามเช้านะครับกับกระผมเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามนะครับกลับมาพบกับเพื่อนครูผู้บริหารอีกเช่นเคยนะครับผ่านระบบ ไลน์ ระบบ Facebook นะครับของกลุ่มโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ ผมอยู่ เป็นเพื่อนคุณครูผู้บริหารอย่างนี้นะครับเป็นประจำกับเรื่องราวข่าวคราวต่างๆที่มีสาระมีประโยชน์สำหรับเพื่อนครูครับ วันนี้สพฐนะครับเตรียมจัดสอบผอ.และรองผอ.สถานศึกษา สองพัน กว่าตำแหน่งนะครับ เป็นข่าวคราวสำหรับวันนี้นะครับ ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับนายกมลรอดคล้ายเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยว่า จากการประชุมคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเมื่อเร็วๆนี้ได้มีมติเห็นชอบอนุมัติให้ปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาและผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยมอบอำนาจให้อกคสเขตพื้นที่การศึกษานะครับหรืออกคสสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษเป็นผู้ดำเนินการคัดเลือกและแบ่งการคัดเลือกเป็นกลุ่มทั่วไปและกลุ่มประสบการณ์นะครับ โดยการสอบข้อเขียนภาคกภาคขและภาคค หรือการสอบสัมภาษณ์ นะครับโดยจะให้อกคสเขตพื้นที่การศึกษาเป็นผู้ดำเนินการและ จะ ขึ้นบัญชีผู้ที่สอบผ่านเกณฑ์คะแนนตั้งแต่ร้อยละหกสิบขึ้นไป จะเรียงตามคะแนนจากมากไปหาน้อยนะครับ จากเกณฑ์เดิมจะให้ขึ้นบัญชีเฉพาะผู้ที่สอบผ่านคะแนนร้อยละหกสิบ เท่ากับจำนวนตำแหน่งว่างที่ประกาศและตำแหน่งว่างที่คาดว่าจะว่างในสองปีงบประมาณอีกทั้งการขึ้นบัญชีจะเป็นบัญชีแยกเขตพื้นที่การศึกษาตามที่ได้มีการสมัครสอบคัดเลือกเอาไว้โดยจะต้องมีการทยอยเรียกผู้ได้รับการขึ้นบัญชีให้เสร็จภายในสองปี เมื่อมีมติจากกคสมาอย่างเป็นทางการสพฐจะตั้งคณะกรรมการนะครับและคณะทำงานกำหนดรายละเอียดเช่นกำหนดวิธีการกำหนดวัน และเวลาดำเนินการสอบคัดเลือกพร้อมกันทุกเขตพื้นที่การศึกษาเป็นต้นนะครับส่วนเรื่องข้อสอบนั้นที่ประชุมได้มอบให้สพฐไปหาวิธีการที่จะให้มีข้อสอบมาตรฐานที่จะวัดในการสอบภาคกซึ่งสพฐจะไปกำหนดวิธีการ ที่อาจจะดำเนินการได้หลายแบบเช่นการรวมกลุ่มแต่ละเขตพื้นที่การศึกษาแล้วให้มหาวิทยาลัย ออกข้อสอบให้เพื่อใช้สอบคัดเลือกโดยขณะนี้มีตำแหน่งว่างผู้อำนวยการสถานศึกษาประมาณ สองพัน กว่าตำแหน่งเลขาธิการกฟธ.กล่าวนะครับ นายกมลกล่าวต่อว่าสำหรับการบรรจุและแต่งตั้งนั้นจะให้ใช้บัญชีที่สอบได้ในแต่ละเขตพื้นที่การศึกษาก่อนและในอนาคตหากจำนวนผู้สอบขึ้นบัญชีได้หมดหรือไม่เพียงพอก็อาจจะขอให้ใช้บัญชีจากเขตพื้นที่การศึกษาใกล้เคียงภายในจังหวัดเดียวกันและค่อยเรียกในจังหวัดใกล้เคียงกันอย่างไรก็ตามสำหรับการสอบคัดเลือกครั้งนี้จะสอบคัดเลือกผู้อำนวยการสถานศึกษาก่อนนะครับจากนั้นจะสอบคัดเลือกรองผู้อำนวยการสถานศึกษาตามลำดับครับเพราะฉะนั้นเพื่อนครูผู้บริหารนะครับ หลายท่านนะครับ ต้องการที่จะสอบเลื่อนตำแหน่งนะครับปรับตำแหน่งนะครับจากรองเป็นผอ.หรือจากครูเป็นรองนะครับก็ต้องเตรียมตัวนะครับจากข่าวนี้ก็ทำให้ทราบว่าจะสอบผู้อำนวยการสถานศึกษาก่อนนะครับ นอกจากนั้นก็จะสอบคัดเลือกรองผู้อำนวยการสถานศึกษาตามลำดับครับวันนี้คุยข่าวครูยามเช้ากับกระผมเฉลิมชัย ถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามนะครับจากลาท่านผู้ฟังไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ถ้ามีข่าวด่วนข่าวที่เกี่ยวกับครูนะครับจะมาพบกับท่านผู้ฟังผ่านระบบ ไลน์ และ Facebook ของกลุ่มโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ